สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับในวันนี้ก็ขอพี่น้องที่จะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับในวันนี้ เชิญรับฟังครับ
ในเทศกาลคริสตสมภพนี้หากเราเข้าใจความหมายเรื่องนี้อย่างดีเราก็จะรู้ว่าเรานั้นอยู่ในยุคของพระคุณเราอยู่ในยุคของความเมตตากรุณาของพระเจ้าเราสามารถที่เป็นบุตรของพระเจ้าได้โดยความเชื่อความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราทำง่ายๆโดยการสารภาพบาปกับพระองค์เรายอมรับพระองค์เข้ามาในชีวิตทูลขอการอภัยโทษเป็นพระเจ้าเป็นผู้ช่วยรอดของเราและตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดชีวิต นี่ครับคือสิ่งที่พี่น้องที่วันนี้ที่จะรับบัพติศมานะครับเขาได้รับการสอนเขามีความเข้าใจ แต่วันนี้เราแสดงความชื่นชมดีกับพี่น้อง3ท่านนะครับที่รับบัพติศมาแล้วก็มีเด็กน้อยทารกของเรานะครับที่รักของเราเนี่ยอีก1คนที่เราจะรับบัพติศมา พี่น้องครับวันแห่งการแก้แค้นยังไม่มาถึงนะครับแต่จะมาถึงแน่ เป็นวันที่พระเจ้าจะพิพากษาลงโทษ คนที่ทำความผิดความบาป และเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งจึงถือว่าวันแห่งการพิพากษานั้นเป็นวันที่ยังมาไม่ถึงพระเยซูก็เลยเบรกไว้นะครับอ่านแค่ครึ่งข้อเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นการสิ้นสุดยุคพระคุณนะครับ ในเวลานั้นพระองค์ในวันนั้นแห่งการพิพากษานั้นพระองค์จะทรงใช้พระลักษณะของพระองค์ในด้านของความชอบธรรมความยุติธรรมความบริสุทธิ์ในลักษณะของการเป็นผู้พิพากษา เป็นการตัดสินให้คุณให้โทษ นะครับเนื่องจากยุคพระคุณนี้มีจำกัดก็คือรอพระเยซูกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำไงในการตอบสนองยุคพระคุณนี้ เราทั้งหลายซึ่งเป็นสมาชิกของคริสตจักรเราทั้งหลายซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้าเราควรใส่ใจเรื่องของการนำวิญญาณผู้คนทั้งหลายมารับพระคุณในยุคพระคุณนี้เราควรจะนำคนที่เรารักคนที่เรารู้จักเพื่อนร่วมงานของเรามารับความรักสันติสุขและการคืนดีที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดกับเรา และบังเกิดอยู่ในโลกนี้ผ่านทางพระเยซูนี้ จึงถือว่าการกระทำเหล่านี้นะครับที่เราจะนำวิญญาณนี้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเป็นอย่างยิ่ง และยิ่งไปกว่านั้นนะครับเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่พระเจ้าปรารถนาในการรับเสด็จพระเยซู เทศกาลรับเสด็จนี้หากถามว่าพระองค์ปรารถนาสิ่งใด นะครับจากพระวจนะของพระเจ้านั้นเรารู้เลยนะครับว่าพระองค์ปรารถนาที่จะให้เรานะทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ในช่วงเทศกาลรับเสด็จนี้ในช่วงเทศกาลคริสตสมภพนี้เราคิดถึง คนที่เรารัก เราให้ของขวัญแก่กันและกันนะครับแต่เราเคยให้พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นของขวัญให้กับผู้ที่เรารักหรือเปล่าที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระองค์ และนี่คือความปรารถนาเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในเทศกาลคริสตสมภพนี้พี่น้องครับยังมีเวลาอีก 2-3 วันที่เหลือนะครับเรายังสามารถที่จะโทรศัพท์เราสามารถที่จะพูดคุยเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านะครับมาในค่ำคืนวันที่ 24 เพื่อที่จะรับฟังพระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระเจ้า รับฟังความรอดที่มาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นผมอยากจะสรุปนะครับในเทศกาลรับเสด็จนี้การเสด็จมาครั้งแรกในรางหญ้าของพระเยซูนั้นเป็นการเสด็จมาแบบผู้รับใช้ครับเป็นการประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า การเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ในฐานะพระเมสสิยานะครับ จอมกษัตริย์เป็นผู้พิพากษาก็จะประกาศวันแห่งการพิพากษาวันแห่งการแก้แค้น นะครับวันแห่งการพิพากษาลงโทษเพราะฉะนั้นวิธีการเตรียมรับเสด็จทั้งสองพิธีนี้นะครับวิธีนี้ก็คือพิธีมหาสนิทนั่นเอง ประเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าการเตรียมตัวรับเสด็จของทั้งสองครั้งนี้ก็คือพิธีมหาสนิทนั่นเองในพระวจนะของพระเจ้านะครับ1โครินธ์บทที่11ข้อที่26ทำให้เราเข้าใจว่าการรับพิธีมหาสนิทนี้เป็นการประกาศนะครับว่าการเตรียมรับเสด็จทั้งสองครั้งก็คือพระองค์เสด็จมาแล้วครั้งแรกบังเกิดในรางหญ้าเป็นผู้ที่ต่ำต้อย นะครับกับการเสด็จมาครั้งที่สองซึ่งพระองค์จะเสด็จมาบนฟ้าอากาศในฐานะของกษัตริย์จอมเจ้านายเป็นผู้พิพากษาเป็นผู้ที่นำการพิพากษาและวันแห่งการแก้แค้นมาถึง นะครับ ให้เราดูใน1โครินธ์บทที่11ข้อที่26ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้เวลาใด ท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา กับผมอยากให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อท่านหลายกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์ผู้เป็นเจ้านั่นคือการเสด็จมาครั้งแรกใช่ไหมครับบนไม้กางเขนพระองค์วายพระชนเพื่อชีวิตของพวกเราได้รับความรอด จนกว่าก็คือตั้งแต่การเสด็จมาบน ไม้โลกนี้และพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนจนกว่าพระเยซูจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งจนกว่าพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งนั่นคือยุคของคริสตจักรนะครับยุคแห่งพระคุณเมื่อพี่น้องเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ท่านก็จะเข้าใจว่าพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นั้นมีความหมายลึกซึ้งมากเพราะอะไรครับเป็นการประกาศว่าการวายพระชนก็คือการเสด็จมาครั้งที่หนึ่งนะครับจนกระทั่งถึงการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูนั้นนะครับเราทั้งหลายจะมีสิทธิ์ที่จะกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้เพราะเหตุที่นี่คือยุคพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ให้กับเราทั้งหลาย พี่น้องครับเมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้นะครับเวลาที่เราเข้าสู่พิธีมหาสนิทนะครับเราต้องรำลึกถึงสิ่งสำคัญ3ประการด้วยกันในวันนี้เราจะมีพิธีมหาสนิทนะครับศักดิ์สิทธิ์เราจะรำลึกถึงสิ่งที่สำคัญ3ประการด้วยกันประการแรกครับ รำลึกถึงการสิ้นพระชนของพระเยซูบนไม้กางเขน ในพระธรรมลูกาบทที่19ข้อที่บทที่22นะครับข้อที่19ถึงข้อที่20ความว่า ขอเพื่อนพี่น้องอ่านพร้อมกันนะครับ พระองค์ทรงหยิบขนมปังโมทนาพระคุณแล้วหักส่งให้แก่เขาทั้งหลายตรัสว่านี่เป็นกายของเราซึ่งให้กับท่านทั้งหลายจงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงเรา เมื่อรับประทานแล้วจึงทรงหยิบถ้วยกระทำเหมือนกันตรัสว่าถ้วยนี้ซึ่งเทออกเพื่อท่านทั้งหลายเป็นคำสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรานี่คือสิ่งที่พระเยซูได้ทรงให้เรารำลึกถึงการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนรำลึกถึงพระโลหิตที่หลั่งไหลออกบนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับความรอด แม้ว่าความทุกข์ทรมานและการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูดูจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ดูจะเป็นเรื่องที่โศกเศร้าแต่ภาพรวมของการสิ้นพระชนม์ก็คือเพื่อไถ่บาปมวลมนุษยชาติไถ่บาปเราทั้งหลายจึงถือว่าเป็นข่าวดีและประเสริฐสุด ประเสริฐสุดและเป็นข่าวดีเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าได้สำแดงความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์โดยให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ความบาปนั้นจะรับการยกโทษความบาปที่เราเคยทำอยู่นั้นจะรับการอภัย เพื่อที่เราจะมีชีวิตนิรันดร์โดยผ่านทางความเชื่อความศรัทธาในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นการสิ้นพระชนม์หรือความตายของพระเยซูนั้นจึงกลายเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดครับ จึงกลายเป็น ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ พระกายของพระเยซูกลายเป็นเครื่องบูชาชดใช้ความบาปที่เราทั้งหลายได้ก่อขึ้นเพราะฉะนั้นเราจึงควรตอบสนองต่อความรักยิ่งใหญ่นี้ ขณะที่เราเข้าสู่พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ทุกๆเดือน พิธีนี้ไม่ใช่เป็นพิธีไว้อาลัยการตายของพระเยซูนะครับแต่เป็นพิธีรำลึกเป็นพิธีเฉลิมฉลองด้วยความรู้สึกขอบพระคุณเพราะพระเยซูนั้นมีชัยชนะเหนือความตายพระเยซูไม่ได้อยู่ในอุโมงค์อีกต่อไป พระวจนะพระเจ้าในพระธรรมฮีบรูนะครับบทที่2ข้อ14ถึง15ได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่า บุตรทั้งหลายร่วมสายโลหิตกันฉันใดพระองค์ก็ทรงเป็นเช่นนั้นด้วยเพื่อโดยทางความตายนั่นเองพระองค์ได้ทรงทำลายผู้มีอำนาจแห่งความตายคือมารเสียได้และจะได้ทรงช่วยเขาเหล่านั้นให้พ้นจากการเป็นทาสชั่วชีวิตเพราะเหตุกลัวความตาย เพราะเหตุที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ ทำให้เราทั้งหลายมีชัยชนะเหนือความบาปและความตาย ทำให้พระเยซูเปลี่ยนความโศกเศร้าให้กลายเป็นความชื่นชมยินดีเปลี่ยนความผิดหวังให้กลายเป็นความหวัง ในยอห์นบทที่16ข้อที่20ได้กล่าวอย่างนี้นะครับเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าท่านจะร้องไห้และคร่ำครวญแต่โลกจะชื่นชมยินดีท่านทั้งหลายจะทุกโศกและความทุกโศกของท่านจะกลับกลายเป็นความชื่นชมยินดี แสดงว่าวันเวลาที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนนั้น สาวกของพระองค์ที่อยู่ใกล้ชิดพระองค์รู้จักกับพระเยซูเศร้าโศก แต่พอผ่านไปอีก3วันครับพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายสาวกของพระเยซู ขณะที่อยู่ในความเศร้าโศกนั้นก็กลายเป็นความชื่นชมยินดี พี่น้องครับนี่คือเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายจะต้องรำลึกเมื่อเราเข้าสู่พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นะครับเรารำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีต พระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายพระเจ้าได้ทรงช่วยเราทั้งหลายให้พ้นจากสถานการณ์ต่างๆมากมายในชีวิต เราควรจะนึกถึงสิ่งนั้น ประการที่สองครับเราควรจะนึกถึงความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซู เวลาที่เราเข้าสู่พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นะครับพระกาย และพระโลหิตซึ่งเป็นสัญลักษณ์โดยทางขนมปังและน้ำองุ่นนั้น เป็นเครื่องหมาย นะครับถือว่าเป็นถ้วยแห่งพระพรซึ่งเราได้ขอพระพร ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์ ขนมปังที่เราหักนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์นี่คือสิ่งที่บันทึกอยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่10ข้อที่16เพราะฉะนั้นการเข้าสู่มหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นการเข้าส่วนนะครับเข้าส่วนกับพระเยซูพี่น้องครับอยากจะให้พี่น้องได้อ่านพร้อมกันนะครับใน1โครินธ์บทที่10ข้อ16นะครับ ถ้วยแห่งพระพรซึ่งเราได้ขอพระพรนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์มิใช่หรือ ขนมปังซึ่งเราหักนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์มิใช่หรือคำตอบคือใช่ครับ นะครับคำตอบคือใช่ยิ่งไปกว่านั้นครับการที่เราเข้าส่วนในพระกายของพระองค์ในหลายๆมิตินะครับในหลายๆมิติก็คือมิติของการถูกตรึง นะครับกาลาเทียบทที่2ข้อ20นะครับมิติของการถูกตรึงเชิญอ่านพร้อมกันนะครับข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า
จบลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรและขอให้พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นั้นเกิดผลในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ